เออ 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 อิจฉาโต๊ะโปอ่ะ อิจฉาโต๊ะโปอ่ะ มีเด็กน่ารักน่ารักอ่ะ
อ๋อเด็กน้อยไปกินหมูกระทะคือชอบมาเงี้ย มันที่จะไปกินหมูกระทะ
ยังไม่เอตัวอะไรอีกอ่ะ
คนหนึ่งเป็นญาติแต่คนหนึ่งเป็นเป็นเพื่อนของญาติ
ไปไม่ได้ก่อนมันจะได้โต๊ะเลยอ่ะ
ฮะ
ไปไม่ได้ผมเคยได้โต๊ะเลยอ่ะ
ไปเมื่อใดแบบเคยได้โต๊ะเลยหมูกระทะตัว
เต็มตลอด
เต็มตลอด
ถ้าจองต้องแบบเกินหกโมงครึ่งอ่ะ
ก็ตัวบังคับจองเหมือนจะกะ
ไม่จองแต่ต้องไปแบบเกินหกโมงครึ่ง
อ๋อ มาได้พี่เก้เข้าใจว่ามันจองมาได้
ครับ สองตุ้มจองทุกวัน
อีตุ้มมันก็ไม่ได้บอกนะ
จองทุกคนอื่นพูดนะ
มัน มันเอาญาติผัวมาไปกิน
มากับพี่อัง เออ
ว้าย
ไปเจอขนาดนั้นดินน้ำตลอดเลย
บูลลี่เพื่อน
มันเอาผัวกับญาติผัวมาไปกิน
เต็มเลยไปบ่อยมาก
แบบ
แล้วไม่ได้โจรเพื่อนถ้าเอาแยกผมไปกินบัดโจรเพื่อน
อ้าวเพื่อนช่วยอย่างได้อ่ะ
เออ
โอ้
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า อย่างชอบซ้ำกูอ่ะ
<laughs> ช่วยไม่ได้มันน่าซ้ำมึง